สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันจันทร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ กับไลฟ์ในเพจของพี่ชื่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็น special แล้วก็พิเศษนิดนึงนะคะสำหรับไลฟ์ของพี่ชื่อในวันนี้ หลายคนที่ยังไม่เคยเป็นแฟนเพจของพี่ชื่อนะคะ ปกติแล้วพี่จะไลฟ์นะคะ หรือว่าโพสต์ข้อมูลที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจในประเทศสวีเดนนะคะแล้วก็เนื้อหาส่วนใหญ่ที่นำมาโพสต์นะคะ หรือว่าให้ความรู้ในไลฟ์ก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไปในการทำธุรกิจ แล้วก็การใช้ชีวิตในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็ไลฟ์สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นอยู่ในสวีเดนบ้างนะคะ ใครที่อยู่ที่ประเทศไทยคงมีความสนใจใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ การอยู่ในสวีเดนเนี่ย ตอนนี้เขาใช้ชีวิตยังไง ดำเนินชีวิตยังไงบ้างนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวสำหรับทุกคนมากก็คือสินค้าที่คนในสวีเดนใช้เนี่ยแตกต่างกับสินค้าที่อยู่ในประเทศไทยไหมนะคะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็เรื่องการตลาดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีความเข้าใจนะคะว่าสินค้าที่ประเทศไทยมีอะไร แล้วก็สินค้าที่ประเทศสวีเดนมีอะไรบ้าง แล้วก็ที่เขาใช้เนี่ยต่างจากประเทศไทยยังไงมีมุมมองในเรื่องการใช้สินค้ายังไงนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พี่มีแขกรับเชิญของพี่ด้วยนะคะ พบกับน้องจูนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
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 วันนี้พี่ได้แขกรับเชิญนะคะ เป็นน้องสาวสุดสวยของเรานะคะ
อืม
ให้น้องจูนแนะนำตัวเลยค่ะ ทำงานอะไรนะ น้องจูนคือใครนะคะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ ชื่อน้องจูนนะคะวาเนสสาจูนใน Facebook นะคะ จูนเป็น นักกายภาพบำบัดที่สวีเดนนะคะ อยู่สวีเดนมา 20 ปีแล้วค่ะ
นะคะ ก็น้องจูนไม่ใช่เป็นนักกายภาพบำบัดอย่างเดียวนะคะ น้องจูนยังเป็นTikToker ด้วยนะคะ ใครที่สนใจตามเพจของน้องจูนนะคะ เดี๋ยวพี่โพสต์QR ให้แล้วเดี๋ยวไป follow กันตามอัธยาศัยนะคะ
อืม
ก็วันนี้น้องจูนนะคะจะมาเลือกสินค้าตัวที่กำลังเป็นเทรนด์นะคะ ที่มีอยู่ในสวีเดนนะคะที่เขาใช้อยู่เลยแบบว่าตัวฮอตของช่วงนี้นะคะใครที่อยู่ไทยเนี่ยบอกเลยว่าถ้ามามีโอกาสมาเที่ยวสวีเดนนะคะต้องหยิบ
อืม
item นี้กลับไปใช้นะคะแต่ต้องบอกนิดนึงนะคะบาง item เนี่ยอาจจะหาไม่ได้ในช็อปนะอาจจะต้องซื้อออนไลน์นะคะโอเคพี่ยกเวทีนี้ให้กับน้องจูนเลยค่ะเชิญค่ะมีสินค้าอะไรบ้างคะน่าสนใจ ก่อนอื่นนะคะพี่ต้องขอออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้รับสปอนเซอร์จากสินค้าเหล่านี้นะคะ สินค้าที่นำมาโชว์หรือว่าพูดคุยในวันนี้เป็นสินค้าที่น้องจูนออกเงินส่วนตัวซื้อทั้งหมดนะคะเราไม่มีสปอนเซอร์นะคะค่ะเชิญน้องจูนเลยค่ะ
ค่ะ จูนก็เป็นพวกที่ชอบรักษาผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ จูนมี item 5 item นะคะ วันนี้ที่จูนอยากจะมาแนะนำมากๆเลย เลือกออกมาแล้วนะคะ เริ่มด้วยตัวแรกเลยนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เห็นหรือเปล่า ตัวนี้นะคะเป็นของ La Roche-Posay นะคะ Cicaplast B5 นะคะ ตัวนี้ดังมากๆ เป็นไวรัลใน TikTok มากๆเลยนะคะ แทบจะหาซื้อได้ยากมาก ตัวนี้นะคะเป็นครีมทาทั้งหน้าตัวทาได้หมดเลย ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ความกระจ่างใสบนใบหน้านะคะ หรือว่าคนที่แพ้ง่ายหรือว่า ผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือผิวลอก หรือว่ามีอารมณ์แบบ อาการเหมือนแพ้แสบที่ตัวนะคะ ก็ทาได้นะคะ ตัวนี้จะบรรเทาแล้วเขาก็จะมีน้ำแร่ของแบรนด์เขาเลยนะคะ จะช่วยให้แบบความระคายเคืองจากการกัดต่อยหรือจากพวกแมลงเวลาเราไปเที่ยวอะตัวเนี้ย ใช้ได้ คือติดตัวไว้ก็ดีเลยนะคะ ไม่ได้ทาแค่หน้า ทาได้ทั้งตัวเลยค่ะ
ค่ะลองโพสต์เข้ามาที่หน้ากล้องนิดหนึ่งค่ะ
นะคะ
อาเอียงด้วยอาโอเค
นี่ ด้วย ตัวนี้นะคะ แนะนำมากมีขายใน Apoteket นะคะ ตัวนี้เป็นหลอด 100 ml ค่ะ แล้วก็จะมีหลอด 40 ml ด้วยนะคะ
โอเค
เดี๋ยวจูนเอาเนื้อให้ดูเป็นเนื้อแบบผิวสีขาวใส
นะคะ
ไม่มีกลิ่นนะคะ ใครที่แบบไม่ชอบกลิ่นแรงๆ ตัวนี้ถือว่าดีมากเลย แล้วเขาก็บอกว่าคนท้องเด็กทารกเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ทาได้นะคะ จนแบบให้ความชุ่มชื้นดีมาก จูนซื้อไว้แล้ว ตุนไว้แล้วนะคะ ถือว่าดีจริงๆ ไม่งั้นไม่ตุนนะ ตัวต่อไปนะคะ ที่จูนอยากแนะนำ เป็นเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มในตลาดที่ถือว่าราคาค่อนข้างดีมากเลยประมาณ 300 โครนนะคะ ที่เมืองไทยจูนก็คิดว่าค่อนข้างดัง แต่ไม่แน่ใจว่าเมืองไทยจะราคาแพงกว่าที่นี่หรือเปล่า เพราะว่าที่เนี่ยบางทีเขาจะมีลดราคาด้วย ลดราคาก็จะเหลือประมาณ 200-300 โครนแบบถือว่าเป็นเซรั่มที่ดีมาก นี่ก็คือ Hya B5 นะคะ ของ La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นดีมาก ใช้ได้ทั้งก่อนแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้านะคะ ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลย เป็นน้ำสี ใสแบบนี้นะคะ ก็คือจะซึมเข้าไปในผิวเลย ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยเรื่องริ้วรอยดีมากๆนะคะ ตัวนี้มีวิตามิน B5 ด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายหรือระคายเคืองคือตัวเนี้ยใช้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอีกตัว สังเกตถ้าเป็นของ La Roche-Posay หมดเลย เป็นแบรนด์ของ Apoteket นะคะ เป็นแบรนด์หมอเนาะ อันนี้ก็คือครีมกันแดดนะคะ เป็นไวรัลมากๆเหมือนกันนะ
อืมตัวนี้รู้สึกฮิต
ใช่ค่ะฮิตมากเลย
นะช่วงนี้ก็ฮิต ฮิตมากนะคะ
เพราะว่าตัวนี้ก็คือมีส่วนผสมของน้ำแร่นะคะ น้ำแร่ของ La Roche-Posay ตอนแรกๆที่เขาปล่อยออกมาคือมันดีมาก มันเป็นแบบว่าบรรเทาใครที่แบบผิวระคายเคือง มัน แพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะผสมมาในผลิตภัณฑ์ทุกอันของเขาเลยนะคะ คือตัวนี้ก็จะเข้ากับคนที่แบบแพ้ง่าย อันนี้เป็นครีมกันแดดนะคะ ใช้ ทาก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะ ก็คือไม่ทำให้เมคอัพของเราเสียนะ ก็คืออันนี้จุนก็ใช้อยู่นะ ทาลงไปก่อนแล้วก็แต่งหน้าตามได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ
อือ
50 บวก แล้วก็กันทั้ง UVB และ UVA นะคะ แล้วก็มี antioxidant ก็คือเวลาเรารู้สึกว่าอากาศมันร้อน หรือว่าอากาศมันแห้ง หรือว่าอากาศมันอบอ้าววันที่ฝนตก หน้าเราจะไม่ได้ stress นะคะ จะได้ไม่แบบวุ่น เขาจะรู้สึกว่าแบบ cool down ไม่ทำให้แบบหน้าของเราแบบมีการผื่นหรือมีสิวขึ้นหรืออะไรเงี้ย ไม่อุดตันนะคะ ตัวนี้เป็นไวรัลมากๆ เมืองไทย beauty blogger คนไทยก็แนะนำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้
ค่ะ
ขอวัดนี่อะไรค่ะ เห็นไหมคะนี่จุนสุ่มเฮาให้ดูใกล้ๆ
โอเค
มีขายที่ Apoteket นะคะ ประมาณ 200 กว่าคน ถ้าเกิดว่ามีลดราคา 20% หรือใครเป็น member ก็จะถูกลงไปอีกนะคะ ตุนก็ซื้อตุนไว้
อืมนะคะตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะเพราะพี่เคยใช้อานะคะ
ไม่เหนียวค่ะ เดี๋ยว เขย่าให้ดูนะคะ
รู้สึก รู้สึกครีมกันแดดรุ่นใหม่ๆปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเขาปรับ texture ดีมากนะคะไม่เหนียว
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้
อา
แล้วก็ เรานวดเข้าไปนี่คือเขาก็ ซึม เข้าไปเลยนะคะ นี่ แล้วแบบ ไม่ทำให้สีของหน้าเราเปลี่ยนด้วย ก็คือเป็นสีแบบธรรมชาติเลยนะคะ ตัวนี้ แนะนำให้ไปลองที่เขามีกระปุกให้เปิดลองก็ไปลองก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไปโอเลียนส์ไปขอเขาใส่กระปุกเล็กๆกลับมาทดลองที่บ้านก็ได้
อืมมีด้วยเหรอคะมี
มีค่ะ
ใส่กระปุกเล็กๆด้วยเออน่ารักจังเลย
ใช่ค่ะ ด้วยที่ว่าสกินแคร์พวกนี้บางทีอาจจะมีราคาค่อนข้างสูง หรือว่าเราอาจจะกลัวว่าเราจะแพ้ ลองไปถามเคาน์เตอร์แล้วบอกว่าขอ test กลับไปบ้านหน่อยได้ไหม แล้วเขาก็จะใส่กระปุกเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ ให้เรากลับไปบ้านเรามาลอง ถ้าเราชอบเราก็กลับไปซื้อใหม่ได้ค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
ตัวที่ส
ตัวต่อไป
ตัวที่4แล้วอา
ตัวที่ 4แล้วค่ะ
ตัวที่ 4แล้ว <chuckles>
<chuckles> ตัวนี้นะคะ เป็นสำหรับคนถ้าเกิดว่าเป็นสิว
สิว อา
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่หมอที่สวีเดนเขาแนะนำแต่ว่าหาซื้อได้ตาม
อืม
Apoteket นะคะ แต่ตัวนี้แนะนำว่าต้องระวัง
ค่ะ
ระวังมากๆเลย
เพราะอะไรคะ?
เพราะว่าแรงค่ะ
อา
ตัวนี้เป็น Basiron AC 5% นะคะ
เปอร์เซ็นต์
มันมีอีกตัวหนึ่งที่จูนจำไม่ได้น่าจะเป็น 10% แต่ว่ามันจะแรงขึ้นไปอีก จูนแนะนำตัวนี้ที่เป็น
อืม
5% แล้วไม่ให้ทาไปทางหน้านะคะ ให้แต้มเอา สมมุติสิวขึ้นที่คาง
อืม
ทำความสะอาดล้างหน้าให้ดีก่อน แล้วก็แต้มทิ้งไว้ 5 นาทีถึง 10 นาที ไม่เกินกว่านั้น
อืม โอเค
ย้ำเลยนะคะ ไม่เกินกว่านั้น แล้วก็ล้าง คือเช็ดออก แล้วก็ค่อยลงสกินแคร์ปกติตาม
อา โอเค พี่เข้าใจว่าทาทิ้งไว้ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ?
จูนเคยทาทิ้งไว้ แล้วตื่นเช้าขึ้นมาสิวหายจริงค่ะ
แล้ว
แต่ว่าบริเวณคางด้านรอบคือลอกหมดเลยและแสบมากด้วยค่ะ
อาโอ้โฮ ค่อนข้างแรง
กัดผิว ตัวนี้กัดผิว ใช่
อา I see โอเค โอ้
แล้วเขาก็เขียนเตือนไว้ด้วยบนฉลากว่าอาจจะพวกหมอนหรือผ้าห่มของเราเมื่อโดนครีมตัวเนี้ย อาจจะมีการแบบเสียสีแบบเป็นปื้นๆได้ เพราะว่าเขาค่อนข้างแรงเลยนะคะ
อืม โอเค
ก็คือตัวนี้แบบนิดเดียว
ทานิดเดียว
ใช้ได้ดีจริงค่ะอันนี้ แต่ว่าแรงก็คือต้องระวังอย่าแต้มเยอะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็ตอนไปซื้อดูด้วยนะคะ เอาเป็น 5% นะคะ เพราะว่าน่าจะมีแรงกว่านี้
อืม นะคะ โอเค ตัวสุดท้าย
ค่ะ ตัวสุดท้ายแล้ว
ตัวสุดท้าย ตัวแพง
<chuckles>
ตัวแพง
อันนี้เป็นอารมณ์แบบอะไร เคาน์เตอร์แบรนด์หน่อยๆนะคะ คนน่าจะเคยได้ยินตัวนี้
อา ค่ะ
เข้าไป
อืม
อันนี้เป็นของ Kiehl's นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอารมณ์เหมือนของแบบแพทย์แนะนำ แต่เป็นแพทย์ที่อยู่บนเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ส่วนในตัว La Roche-Posay จะอยู่ใน Apoteket ก็คือจะเป็นคล้ายๆ
ร้านยาทั่วไป อา
ครีมในแลบเหมือนกันนะคะ ตัว Kiehl's ตัวนี้นะคะ เป็นครีมล้างหน้าสำหรับคนที่หน้ามันหน้าแห้งก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยล้างเมคอัพออกแบบดีมาก แล้วก็คือเป็นโฟมนะคะ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของเขาก็คือมันจะทำให้รู้สึกหน้าแห้ง สมมติจุนหน้าแห้งอยู่แล้ว
อืม
ใช้แรกๆจะรู้สึกหน้าแห้งหน่อยๆนะคะ
อืม
แต่คือล้างเสร็จแล้วก็ต้องรีบไปลงสกินแคร์ อย่าล้างเสร็จแล้วแล้วเดินทำนั่นทำนี่คือหน้ามันจะตึงมาก และถ้าผู้หญิงเราหน้าตึงมากๆ
อืม
แล้วหน้าแห้งมากๆ ก็จะเป็นริ้วรอยได้ง่ายๆนะคะ ก็คือแทนที่เขาจะให้คุณ ก็คือเขาจะให้ข้อเสียแทน
อืม นะคะ โอเค
ค่ะส่วนตัวนี้ต้องระวังอาจจะมีส่วนผสมของดอกไม้นะคะ
ใครที่
จูนมีอีกตัวหนึ่งที่จะให้ดูเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ
Calendula
ใช่ค่ะ ก็ใครที่แบบแพ้เกล็ดดอกไม้หรืออะไรนี้หรือแพ้กลิ่นก็ตัวคีสอย่างที่บอกเขาก็มีให้ลองนะคะ ไปลองที่เคาน์เตอร์หรือว่าขอ test เขาได้เลยทุกตัวของคีสขอ test เขากลับบ้านได้ค่ะ เขาจะบีบใส่กระปุกให้ แล้วก็มาลองที่บ้านได้เลย
อืมอืม
คนที่เป็นสิววันนี้คือดีมากเขาจะช่วยเกี่ยวกับพวกสิวผดผื่นสิวแดงๆ จูนจะใช้ตัวหนาอันนี้เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วกันค่ะเป็นเซรั่ม
Toner ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เวลา
Toner
ช่วงไหนที่แบบสิวมันจะเป็นแดงๆหรือผื่นขึ้นจูนก็จะใช้ตัวนี้กับสำลีชุบแล้วก็ ทิ้งเอาไว้เหมือนมาร์กเอาไว้อะค่ะเพื่อให้เขาดูดสิ่งสกปรก แล้วก็คือเช็ดออกคือตัวนี้มันจะช่วยเรื่องสิวแล้วสิ่งอุดตันและความมันได้ดีมาก
ค่ะ
แต่แล้วก็คืออย่างที่บอกราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ
โอเค
แนะนำให้ไปลองกัน
อันนี้ต้องซื้อที่เคาน์เตอร์นะคะ ซื้อตามห้างนะคะ ถ้าใครที่อยู่ประเทศไทยหรือไม่ก็สั่งออนไลน์รู้สึกก็จะมีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ที่เมืองไทยก็มีแต่คิดว่าน่ะถ้า ซื้อเป็นเงินไทยราคาน่าจะสูงกว่าที่นี่นิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ตัวยี่ห้อนี้รู้สึกแพงอยู่แล้ว ค่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะคิดจะแพงขึ้นไปอีกหน่อยแต่ก็ยังไม่แพง มากเท่าไหร่ยังแบบเป็นกลางๆอยู่ค่ะ
อืม นะคะ โอเค
ใช้ได้งาน
ค่ะ แล้ว จากที่ผ่านมาทั้ง 5 ตัวนะคะ น้องจูนใช้แล้วมีปัญหาเรื่องแพ้ตัวไหนไหมคะ หรือมีอะไรที่เป็น
เออไม่แพ้ตัวไหนเลยค่ะ
อืม โอเค
แม้แต่ละตัวก็คือ
กลิ่น เป็นไง
จูนลองมาแล้วแล้วก็คือใช้แล้วดีมากๆแต่ว่าจูนมีคอมเมนต์อันหนึงใน TikTok ที่จูนเห็นพี่คนหนึ่งมาคอมเมนต์เรื่องตัวนี้นะคะที่แบบดีมากแต่เขาบอกว่าเขาลงไปแล้วแล้วเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นคราบเป็นขุย
ค่ะ อื
ตัวนี้จูนก็รู้สึกแค่ตอนที่ตื่นมาตอนเช้าแล้วเวลาแบบถูหน้าก็จะเป็นอารมณ์เหมือนขี้ไคลหน่อยๆ
ม อืม โอเค
เพราะครีมมันเหมือนกองอยู่บนหน้าเพราะเขาค่อนข้างที่จะหนามันก็ซึมเข้าไปด้วยแต่ว่ามันก็จะกองอยู่บนหน้าก่อนที่จะแต่งหน้าหรือทำอะไร ตื่นมาแล้วละถ้าทาตัวนี้กลางคืนแล้วใช่ไหมคะล้างหน้าแล้วก็ขัดหน้าหน่อยก็ได้ค่ะเพราะไม่งั้นอาจจะรู้สึกว่ามีเหมือนมีขุย
อื
อารมณ์เหมือนแบบขี้ไคลครีมอะค่ะ
ม โอเค มันเหมือน <tsk> มันเหมือนหนาเกินไปหรือเปล่าสำหรับ
ใช่ค่ะมันเหมือนหนาเกินไปเพราะเหมือนอย่างนี้ถ้าจูนถูอย่างงี้มันก็จะเหมือนมี
คนที่ผิวมัน โอเค เป็นขี้ไคลออกมา
ขุยขี้ไคลออกมาเห็นไหมคะ
อื
ก็คือ
ม
มันคือครีมมันค่อนข้างหนานี่ก็คืออาจจะแบบถ้าเกิดเราลงเยอะเกินไปนะคะ เหมือนว่านี่มีนี่เห็นไหมคะว่ามันมีขี้ไคลออกมา
อืมคือพี่เดาว่ามันเป็นเพราะว่าเราลงครีมหลายตัวหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะคือแต่ละครีมต้องซึม
ใช่ไหมมันก็เลยจะมีขี้ไคลออกมา
ต้องปล่อยให้เขาซึมซึมซึมเข้าไปแล้วจูนโบกเยอะตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแน่นอนที่ว่าตื่นเช้ามาอาจจะมีแบบขุยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเค
คิดว่าผู้หญิงเราไม่น่าจะใช้ครีมทาหน้าแค่ตัวเดียว
<chuckles> แน่นอนเรามีทั้ง
ใช่ไหมคะ
เซรั่มมีทั้ง โลชันมีทั้งครีมนะคะบางคนมีน้ำตบโอ้สารพัดนะคะแล้วเซรั่มมอยเจอไรเซอร์นี่ก็ไม่ใช่ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ อืมใช่ค่ะบางที2-3ตัว
อา อืม2-3ตัวเพราะอย่างพี่เองก็อย่างน้อยอะ3ตัว กว่าก็จะผ่านได้
ใช่ไหมคะ อืม อืม
<chuckles> ในแต่ละเช้าในแต่ละเย็นนะคะก็เป็น
ค่ะ
อารมณ์ทั่วไปของผู้หญิงนะคะโอเคตอนนี้มีคำถามไหมคะมีคำถามไหม เดี๋ยวพี่ดู มาแล้วคุณพราวพรรณิสราขอวาร์ปคุณจูนหน่อยค่ะ
ขอวาร์ป
<laughs> ขอวาร์ปคุณจูนหน่อยค่ะ <chuckles> วาร์ป โอเคน่าจะเป็นใน <chuckles> นะคะเดี๋ยวพี่โพสต์ เฟซบุ๊กของน้องจูนให้นะคะแล้วก็TikTok เดี๋ยว QR ให้นะคะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ไปวาร์ปกันตามอัธยาศัยนะคะ
<laughs> อ๋อหมายถึงอย่างงั้น <chuckles> หนูว่าขอวาร์ปอะไรคะขอวาร์ป
<chuckles> ไปเป็นกองเชียร์นะ ศัพท์เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไรนะ
ใช่ค่ะ
อารมณ์ประมาณนี้โอเคมีรู้สึกมีคอมเมนต์ของ คุณพราวพนิสา นะคะ โอเค รอทางบ้านอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยใครที่มีคำถามนะคะ ใครที่ย้อนมาดูตอนหลังก็สามารถโพสต์คำถามได้หรือว่า อยากให้เรา รีวิวนะคะสินค้าเรื่องอะไรนะคะก็ลองคอมเมนต์มานะคะแต่ว่าต้องขอนิดหนึ่งนะคะขอให้เป็นสินค้าที่มีอยู่ในสวีเดนนะคะเพราะว่าถ้าเป็นสินค้าในต่างประเทศเนี่ย
อืม
เราไม่มีปัญญาซื้อ <chuckles> แพงเกินนะคะคงเป็นสินค้าทั่วๆไปที่มีขายที่ราคาไม่แพงมากนะคะ
<chuckles> ค่ะ
นะคะมีอีกคนนะคะ คุณจุฑาทิพย์สำราญนะคะ
อืม
น้องจูนสวยมากค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเค นะคะสุดท้ายน้องจูนมี ข้อคิด โอเคมีคำถามมาค่ะ
อืม
ตัวครีมกันแดดเด็ก17ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
โอเคใช้ได้อยู่แล้ว นะ
เพราะตัวนี้ไม่มีส่วนผสมอะไรที่จะระคายเคืองต่อเด็กที่15ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
อืม นะคะก็สรุปใช้ได้นะคะ17นี่ก็ถือว่าโตแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เป็นเด็กโตแล้วนะคะน่าจะไม่มีปัญหา
อืม
ถ้ายังไงอาจจะถาม เจ้าหน้าที่นะคะ ที่ร้านยาก็ได้ว่าเออใช้ได้ไหมนะคะ
อืม
แต่ถ้าเด็กแพ้ง่ายก็น่าจะต้องคุยกับหมอหรือว่า เจ้าหน้าที่ร้านยาเภสัชกรนะคะว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมเนาะ
แต่ก่อนซื้อก็ไปลองแต้มพวกตามคอมันจะอ่อนแอกว่าใช่ไหมคะต้องลองตรงคอหรือว่าข้อพับอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองทาดูก่อนก็ได้ว่ามันคันไหมหรือมีการระคายเคืองไหม เพราะเป็นที่ที่เหงื่อออก แล้วถ้าเกิดว่าทาไปแล้วแล้วมันไม่มีการระคายเคืองอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราอาจจะไม่แพ้ครีมตัวนี้ได้นะคะ
ค่ะ โอเคสุดท้ายค่ะน้องจูนมี ความรู้หรือเกร็ดอะไรในการเลือกสินค้าไหมคะที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังนะคะผู้ชมค่ะเชิญค่ะ
สำหรับจูนก็คือดูความต้องการของตัวเองค่ะว่าคือเราเป็นคนผิวยังไงเราต้องการแบบให้ครีมตัวนี้มาช่วยอะไรให้ช่วยริ้วรอยช่วยให้ความชุ่มชื้นหรือให้แบบหน้าใสก็คือ ถามตัวเองแล้วก็ ตอนที่จะไปซื้อของชัดเจนว่าโอเคฉันต้องการที่จะหาครีมตัวนี้มาช่วยให้เรื่องริ้วรอยก็คือพุ่งไปเรื่องริ้วรอย
อา
เพื่อที่จะคนแนะนำก็จะได้แนะนำได้ถูกตัวด้วยค่ะเขาจะได้ไม่งงว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็ดูเราจูนจะชอบดูสังเกตหน้าของจูนตลอดเวลาว่า ช่วงนี้หน้าเราแห้งไหมเพราะครีมบางทีต้องเปลี่ยนไปตามฤดูแล้วก็ตามอายุด้วยนะคะ บางทีช่วงนี้เราอาจจะดื่มน้ำน้อยไหมหรือว่าอายุเราเริ่มเพิ่มขึ้นเราต้องไปโฟกัสตรง ริ้วรอยมากกว่าไหมหรือให้ความชุ่มชื้นด้วยหรือเปล่าให้ลองสังเกตผิวหน้าผิวตัวเราดูดีๆค่ะ
โอเคขอบคุณน้องจูนค่ะมีคำถามนะคะ2คำถาม มีแชมพูขจัดรังแคแนะนำไหมคะ
มีค่ะจูนก็เป็น
<chuckles> แชมพูขจัดรังแค อา
อืมจูนจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรแต่ว่ามันเป็นสำหรับรังแคโดยเฉพาะเลยค่ะคือไปทำผมแล้วก็คือคนทำผมบอกว่าเป็นเหมือนผิวมันแห้งอะค่ะผิวหนังหัวแห้งเขาก็จะมีตัวแนะนำมา เป็นขวดสีส้มมันเป็นแบรนด์ของสวีเดนเป็นเวกอนเหมือนกันค่ะ
ซื้อ อืมสีส้มนะคะ โอเค ไว้เดี๋ยวพี่เอาชื่อมาแปะ
ได้ค่ะ
ไว้ไลฟ์ตอนหลังแล้วกันนะคะ
อืมเพราะจูนก็ใช้อยู่
อา โอเคขวดสีส้มนะคะเป็นแบรนด์ของสวีเดนเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเวกอนค่ะ
อืม โอเค ค่ะ น้องจูนมีครีมกันแดดทาตัว ให้แนะนำเป็นพิเศษไหมคะครีมกันแดดทาตัว
ครีมกันแดดทาตัวก็ไม่ไกลกันหลังLa Roche-Posay ก็มีขวดใหญ่แล้วก็อินยูซิลีนก็มีขวดใหญ่ค่ะจูนแนะนำของสองแบรนด์นี้นะคะ
โอเค Eucerin กับ
กับ La Roche-Posay ค่ะใช่ค่ะ
La Roche-Posay โอเคค่ะ ก็โอ้เราได้ความรู้มากเลยในการเลือกสินค้านะคะที่มีอยู่ในสวีเดนนะคะ
อืม
ก็พี่ต้องบอกนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะที่สวีเดนจะมีประมาณ3รูปแบบร้านค้าที่ขายพวกครีมพวกนี้นะคะ ร้านแรกคือร้านยานะคะก็คือที่ขายยาทั่วไปก็จะมีเวชสำอางขายด้วยนะคะร้านที่2ก็คือร้านที่เป็น ร้านขายอาหารนะคะเช่น Coop ICA อะไรอย่างเงี้ยร้านขายของตามตลาดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเครื่องสำแบรนด์เครื่องสำอางอยู่อย่างเช่นL'Oreal อะไรพวกเนี้ยหรือว่า Nivea อะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่แบบเจาะร้านพวกนั้นนะคะอีกอันหนึ่งคือ Counter Brand นะคะก็จะอยู่ในเมืองเสียส่วนใหญ่นะคะเช่น Åhléns อยู่ใน NK อะไรพวกเนี้ยนะคะเมืองเล็กๆก็จะไม่ค่อยมีนะคะแต่ที่สวีเดนจะไม่ค่อยมีอย่างร้าน Watsons ยังไม่มีร้าน Boots <chuckles> นะคะ
อืมค่ะ
ร้านพวกนี้จะน้อยมากเพราะว่าเราอยู่ จะไม่ค่อยมีร้านพวกนี้นอกจากไปเมืองใหญ่ๆอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะร้านยาไม่ก็ ซื้อทางอินเทอร์เน็ตไปเลยอะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะก็ใครที่มาเที่ยวสวีเดนก็อยากได้สินค้าพวกนี้ก็
อืม
แวะเข้าไปร้านยานะคะก็จะได้เห็นสินค้าพวกนี้แหละค่ะที่น้องจูนเอามารีวิวนะคะ โอเค โอเควันนี้เปลืองค่าเน็ตเพราะโชว์แบบยี่ห้อกลับหลังไปหน้าอ๋อโอเค
<chuckles>
เดี๋ยวพี่จะโพสต์ให้นะคะว่าวันนี้น้องจูนเอาแบรนด์อะไรบ้างมาโชว์นะคะดีแล้วค่ะที่มันกลับหน้ากลับหลังเพราะเดี๋ยว AI จับว่าเราเอาสินค้าเขา <chuckles> มาคุยแล้วเดี๋ยวนะ
บล็อกเลย
ใช่ๆบล็อกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อันนี้เรารีวิวในฐานะผู้ใช้นะคะเราไม่ได้รับค่าโฆษณานะคะแล้วก็เราในฐานะผู้ใช้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสินค้านั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านผิวนะคะก็ดีแล้วค่ะที่เขาให้เห็นแค่นั้นนะคะเดี๋ยวจะโพสต์ทั้ง5ยี่ห้อนะคะไว้ในdescription
ค่ะ
หรือว่าคำอธิบายของไลฟ์แล้วก็ใครที่อยู่บน YouTube พี่ก็จะโพสต์ใน description ของ YouTube นะคะ สำหรับวันนี้พี่และน้องจูนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ